สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยนะคะ คือคลิปเสียงบทสนทนาทางโทรศัพท์ที่ว่ากันว่าเป็นเสียงของนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซน
ครับ ประธานวุฒิสภากัมพูชา
ใช่ค่ะ เราจะมาลองดูมุมมองจากนักวิชาการ 3 ท่าน คือรศ.ดร.ปณิธาน รศ.ดร.ยุทธพร แล้วก็อ.วีรพัฒน์นะคะ ว่าท่านมองเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง เพื่อให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น
ครับ คือเนื้อหาในคลิปเนี่ยมีหลายจุดที่คนพูดถึงกันเยอะ อย่างการที่นายกเรียกว่าลุงหรือ uncle
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการพูดถึงแม่ทัพภาคที่ 2 ว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเหมือนกับประโยคทำนองว่าสมเด็จต้องการอะไรให้บอกมา เดี๋ยวจัดการให้
ครับ แล้วก็ที่ขอให้เห็นใจหลานหน่อย
อ๋อใช่ใช่มีประโยคนั้นด้วย แล้วก็ที่บอกว่าคนในประเทศจะให้หลานไปเป็นนายกของเขมรแล้ว อะไรแบบนี้
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่โตขึ้นมา
ค่ะ แม้ว่าทางนายกจะออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าเป็นเทคนิคในการเจรจาทางการทูตและต่อมาก็เหมือนมีการขออภัยด้วย
ครับ แต่ผลกระทบทางการเมืองมันก็เกิดขึ้นทันทีเลยนะ
ใช่ค่ะพรรคภูมิใจไทยก็ประกาศถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลเลย อันนี้ก็ทำให้คนตั้งคำถามเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลกันเยอะเลย
ครับ ทีนี้ถ้ามาดูมุมมองนักวิชาการอ้อปณิธาน ท่านจะเน้นไปที่ความไม่ถูกต้องตามระเบียบปฏิบัติทางการทูต
อ๋อ หมายถึงวิธีการ
ใช่ครับ คือการใช้โทรศัพท์ส่วนตัวคุยเรื่องระดับนี้เนี่ย มันโดยปกติแล้วต้องมีคณะทำงาน มีการบันทึกที่เป็นทางการ การที่ไม่มีตรงนี้มันผิดหลักปฏิบัติไปหน่อย แล้วก็ทำให้ไทยเราอาจจะเสียเปรียบได้
การใช้โทรศัพท์ส่วนตัวแบบนี้มันเสี่ยงต่อการถูกบันทึกเสียงโดยไม่รู้ตัวหรือเอาไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับมุมมองของอยุทธพรนะครับ ท่านมองว่าเรื่องคลิปหลุดเนี่ยจริง ๆ ไม่แปลกใจเท่าไหร่
อืม
แต่คำถามสำคัญกว่าคือ ใครปล่อยแล้วก็ปล่อยทำไม มีวัตถุประสงค์อะไร อาจจะเกี่ยวกับการเมืองภายในของไทยเอง หรือการเมืองกัมพูชา หรือแม้แต่เรื่องความขัดแย้งตามแนวชายแดนก็ได้
ก็คืออาจจะมีนัยยะซ่อนอยู่เบื้องหลังการปล่อยคลิป
ครับ ท่านมองว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ใกล้ชิดมากๆระหว่างสองตระกูลเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ แล้วในมุมของอวีรพัฒน์ล่ะคะ ท่านมองต่างออกไปไหม
อวีรพัฒน์ท่านพยายามจะมองไปที่เจตนาของนายกตอนที่โทรไปครั้งนั้นนะครับ
ค่ะ เจตนา
ท่านมองว่าเจตนาน่าจะคือการพยายามป้องกันไม่ให้สถานการณ์ชายแดนมันบานปลายไปมากกว่านี้
อืม
แม้ว่าวิธีการหรือคำพูดบางอย่างอาจจะดูไม่เหมาะสม อันนี้นายกก็ขอโทษไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนคำว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอวีรพัฒน์ตีความในบริบทการเมืองไทยว่า อาจจะหมายถึงกลุ่มคนที่มีแนวคิดเรื่องการแก้ปัญหาแตกต่างกันออกไป ไม่จำเป็นต้องหมายถึงศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองเสมอไป
แต่คำว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแหละค่ะ ที่มันสร้างความกังวลไม่น้อยเลย เพราะว่ามันตีความได้หลายแบบมากจริงๆ
ใช่ครับ
จะหมายถึงไทยกับกัมพูชา หรือจะหมายถึงรัฐบาลกับกองทัพบางส่วนหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งประเด็นนี้มันกระทบความไว้เนื้อเชื่อใจโดยตรงเลยนะคะ ระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพ ซึ่งมันสำคัญกับความมั่นคงมากๆ
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ต้องมองในภาพที่ใหญ่ขึ้นด้วย คือเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาโดยรวม ซึ่งมันก็มีทั้งช่วงที่ดี ช่วงที่ไม่ดี มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
ค่ะ มีทั้งช่วงกระทบกระทั่งกันมาตลอด
ครับ บริเวณชายแดนก็เป็นประเด็นที่สมเด็จฮุนเซนใช้ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองมาตลอดอยู่แล้ว การปล่อยคลิปครั้งนี้เลยอาจจะมองได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information war นะครับ
อ๋อ คือใช้ข้อมูลที่หลุดออกมาเป็นเครื่องมือ
ประมาณนั้นครับ ใช้สร้างความได้เปรียบหรือบั่นทอนความน่าเชื่อถือ สร้างความสับสนให้กับอีกฝ่าย เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อการเมืองภายในของไทย หรือสร้างความได้เปรียบในการเจรจาเรื่องอื่น
น่าสนใจนะคะ คือแม้ว่านักวิชาการแต่ละท่านจะมองต่างมุมกันไปบ้างทั้งเรื่องความผิดพลาดทางพิธีการของอปณิธาน
ๆ ครับ
หรือเรื่องเจตนาเบื้องหลังคนปล่อยคลิปของอยุทธพร
ครับ
หรือความพยายามป้องกันเหตุของนายกในมุมอวิรพัฒน์
อืม
แต่เหมือนจุดร่วมที่เห็นชัดๆ คือ เส้นแบ่งระหว่างเรื่องส่วนตัวกับการทูตที่เป็นทางการ มันดูจะเบลอๆไปหมดเลยนะคะ ในกรณีนี้
ใช่ครับ ซึ่งพอมันเบลอเนี่ย มันก็กลายเป็นจุดอ่อนให้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย
แล้วทางออกหรือสิ่งที่ควรจะทำต่อไปในมุมมองของนักวิชาการคืออะไรบ้างคะ
ข้อเสนอหลักๆ ก็คือต้องกลับไปใช้กลไกทางการทูตที่เป็นระบบระเบียบ มีพิธีการที่รัดกุมมากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงพวกนี้ลง
ค่ะ กลับสู่ระบบปกติ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การเร่งสร้างความเชื่อมั่นภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ ซึ่งล่าสุดทางรัฐบาลก็ออกมาแถลงแล้วนะครับ เน้นย้ำเรื่องความเป็นเอกภาพในการปกป้องอธิปไตย สนับสนุนการทำงานของกองทัพ แล้วก็มีการเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบ เพื่อแสดงความไม่พอใจเรื่องคลิปหลุดนี้ด้วย
โอ้
ครับ
สรุปแล้วเหตุการณ์คลิปเสียงนี้มันสะท้อนความซับซ้อนหลายชั้นมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ การเมืองภายในประเทศ ความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำ เทคนิคการเจรจา แล้วก็ความท้าทายในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลมันรั่วไหลง่ายเหลือเกิน
ครับ ทุกอย่างมันพันกันเป็นหมดจริง ๆ แยกไม่ออกเลย
ค่ะ ก็นับเป็นบทเรียนสำคัญเรื่องความรอบคอบนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดเหมือนกันว่า
ครับ
ในโลกยุคนี้ที่เส้นแบ่งเรื่องส่วนตัวกับเรื่องสาธารณะของผู้นำมันเลือนรางลงทุกทีเนี่ย ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลมันควรจะเข้ามามีบทบาทในการดำเนินนโยบายต่างประเทศได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่ ถึงจะเรียกว่าเหมาะสม แล้วก็ไม่สร้างความเสี่ยงต่อผลประโยชน์ของประเทศโดยรวมนะคะ
ครับ อันนี้น่าคิดต่อมาก ๆ เลยครับ